สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ต้นขนวนใหญ่ศาลปู่ ตาหรือศาลตายายนะครับ อยู่ที่ต้นขนวนใหญ่นะครับ วันนี้อาจารย์โกยนะครับ มาเอาเลขตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมย้ำนะครับ เอาเลขตรงนี้แม่นมาที่ไรเข้าทุกที่ มาทีไรเข้าทุกที่โดยเฉพาะฮานอยนะครับ ลงแล้วรีบดูให้จบด่วนในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับอ่ะลองดูนะครับ เลขอาจารย์โกยวันนี้จะเป็นตัวไหน เลขเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เน้นนะครับ รีบดูให้จบได้ตัวเลขเมื่อไหร่วันนี้นะครับ จัดเลยนะครับอ่ะเป็นแนวทางเด้อนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานเราลงพื้นที่นะครับ คนสุรินทร์ทีวีกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับ สาธุสาธุขอบคุณครับ ไปติดตามไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับผม
ใหญ่จริงๆต้นขนวนต้นนี้นะครับ ให้เลขแม่นมากๆนะครับคุณผู้ชมที่นี่นะครับให้เลขแม่นมากๆผมจะขอบอกเลย
นั่นใส่อาจารย์กู
ครับอาจารย์โกยกำลังทำพิธีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆเนาะอาจารย์โกยทำพิธีแล้วนะครับขอโชคขอลาภให้กับFC ทุกๆท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนสุรินทร์ทีวีครับ
អើយអស់ដូចគ្នា តំគូថោទីណៃអស់ដូចគ្នា
เออ อืม
ទាំងតាណាគាត់កំជិលមកទាំងអស់គ្នាមកគូដោយត្រេះ
อืม
តាក់ចៅឌឺ
เดตาเด็ดเตรก็ตังกูตังเอ้ยตังแดนเนา
ហើយទាំង គឺ
มือกดเจ้ากดเอ้ยกี่โมรวนเละรวนล้าก็อ้อยปิดบันโชบันเดียบ
ទាំងគឺ ពុនងិ នត្រេះ អោយពួតទៅពីមទៅមិន ស្រោចចាក់ទឹកដាក់ ចានហើយ
อืม เกินมันเกินมันนี่ก็จะตึอ้อยกูนะเจ้าวัน
មក ទៅជុំ កដុំដុំតកំត កងវិទ្យាការតទីកាលណានៅបនទុកផុតចាញ់ពីទុកកាលណា នៅច្រកច្រកកៃលេង
เจ๊ตะจุง อืม อ่า อ่า
អើយតា យាយអើយ ជាប់ជុំ
สาธุสาธุตายายโอ้ยมือพองเด้อ
บ่เรียกงานบอกจากคันแงคนเกี่ยวมาเกี่ยวคู่วิ่งออกเอามื
อืมคนเจ้า โอ้อ่ะ
อดึงไว้
อืม
บ่เอามือดึงไว้นะ
ดุงไว้
เออ ไอ้คนเห็นห้องเกี่ยว
อืม
มันร้อยงานอยู่
กินหมากกินผู้กินหยังนำเด้อตายาย แหม
แต่เลยพยายามเรื่องตีนั่นรถติด
อุ้ย
อยาก
ได้เลิกได้ยามแล้ว
ได้แสงเทียน
มันก็บ่ติดดอกแค่ว่ามันนุ่ม
บอกครับผมอยากได้ดูแสงเทียนจากน้อง
วันนี้จะเอาแม่นๆเลยบ่อาจารย์
เพราะผมไม่อยากให้ใครผิดหวังในตัวผมเหมือนกัน
ไม่อยากให้ใครผิดหวังเลยสาธุสาธุ
สาธุเด้อ
อาจารย์โกยบอกว่าไม่อยากให้ใครผิดหวังในตัวของอาจารย์โกย
ไม่อยากให้ใครผิดหวังเลยงวดนี้
จังไดก็เก่งๆเด้อ
นะ โอ้
ยาเอ้ย
เหมือนใครมาเขียนไว้เลย บ้านเลขที่แน่นอนเดี๋ยวค่อยบอกนะ
สัพพังสัพเพนังสัพพันตุมุริทังตัวนุภาโอรักขังสติ ข้าพเจ้าขอเชิญ เพชรเสด็จเป็นสีง่ายข้าพเจ้าขอเชิญพระคงคาเสด็จเป็นน้ำลายข้าพเจ้าขอเชิญพระพายเสด็จเป็นลมปากข้าพเจ้าขอเชิญพญานาคเสด็จเป็นไฟสังวานข้าพเจ้าขอเชิญพระกันเสด็จเป็นหัวใจข้าพเจ้าขอตายายสิ่งใดๆให้ประสิทธิ์ประสาทแก่ตัวข้าพเจ้าหน้าบัดนี้โอมฤาษีทั้งสองจงช่วยประสิทธิ์ประสาท
สาธุสาธุอาจารย์
ขออัญเชิญ รู้สึกจะลื่นลงล่าง
รู้สึกจะลื่นลงล่าง เสื่อมันดีเกินไปหรือเปล่า
เสือดีเกินไปละมั้งนี่อาจารย์ ตอนนี้นะครับ อาจารย์โกยกำลังทำพิธีอยู่นะครับ คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชม ศาลตายายนะฮะ ไปใส่ยาย
น้องคือเกิดใหม่เป็นพระสิแบบ
ทิ้งต้นไม้
คืออ่ะ
บ่ ยายมื้อนี้สิเอาสามตัวตรงๆไปบ่
คือเอาสามโต้บ่แต่สามก็ขอแต่สองก็ได้
ได้สองตัวก็เอา
สองโต้ก็เอาหวดว่าหันคือมัน
อ๋อ ฮะ
งอนน้ำอีกอย่าง
หมวดบนหนึ่ง
ว่าหันเอาน้ำอีกอย่าง
เอาน้ำหลาน
อันเพิ่นบ่ได้บอก
บ่
ครับทั้งเดียว
บ่ ได้เท่าใดได้จักบาทงวดนี้
บ่แต่พอบาท
บ่
3,200
บ่เอางวดนี้ล่ะเนาะเอางวดนี้ล่ะเอางวดนี้ล่ะเนาะ
เพิ่นบอกมาเอิ้นเพิ่นไปบอกนี่ มื้อนี้ละ
เอางวดนี้ล่ะ สำหรับใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ บ่ ได้แล้วบ่อาจารย์ ได้แล้ว ขอปากกากับดินสอ เอาให้ท่านประวัตินะครับ ยิงให้กัน สาธุใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุด้วยเด้อ สาธุสาธุรวยนำกันนะครับรวย รวย รวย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 
เห็นไหมออกสีแดงๆเลย
โอ้ออกสีแดงเลยอาจารย์
ครับ
ชึบโอ้โหตัวใหญ่จัง โอ้โห
สาธุสาธุสาธุ ให้มาแล้วสาธุ ครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ อาจารย์โกยนี้เนี่ย นี่
นิ่งแรงอาจารย์โกยวันนี้
ลมมาอีกแล้ว ทำเสร็จปุ๊บลมมาเลย ครับลมมาเลย สาธุสาธุขอให้เลขที่อาจารย์โกยเขียนนี้ก็ขอให้ออกเด้อจากที่จากทางเด้อสาธุสาธุ
มาตรงนี้ทำไมมันชอบใกล้ใกล้แต่เหล็กเลย
นะ
มาตรงนี้ชอบใกล้ใกล้แต่เหล็กเลย
ไปเลยเพิ่ม
มาตรงนี้ทีไรออกทุกที
ใกล้จะเลขเดิมแต่ออกทุกทีตอนนั้นให้อะไร
ออกทุกที
อะไรอยู่ข้างหน้าแต่มัน
ด้วยนะครับผม
ผมจำได้แต่17
อ่า
ที่เราตอนที่บนบานศาลกล่าวที่ใส่ซองให้ผม ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทเนี่ยยายก็ตรงนั้น
อ่า
ครับ
อ่า
ยายบอกว่าทำไมมันจะเลข
อ่า
ต้องได้อย่างนั้นนะ
งวดนั้นนะ
ครับ
งวดนั้น
งวดแรกเลยที่พา
ตูด
ที่ใส่ขันให้
มาครั้งแรก
ยืนฟังนี่ ยืนฟังนี่ทายไปหุ่นจังสิเห็นสาร
3,900
นั่นแหละ
3,900
เดี๋ยวคือว่าเจ็ด สองเก้า
729
เจ็ดสองเก้า
ลงมาแล้วลงมา
ลมมาอีกแล้ว
งวดนั้น729เนาะ
เจ็ดสองเก้า
729ครับไอ้ศูนย์ไหน09อ่ะ
นี่เราไปถึงบ้านเนี่ยถ้ามีคนถามผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ นี่ก็ไอ้ที่อาจารย์คุยให้มาแล้วนะ
เลขที่อาจารย์โกยให้มาแล้ว แอดประวัติตัวไหนนะครับ
นี่
ตัวนี้เลยบ่ ชี้ตรงนี้เลย
นี่
ไหน
นี่
นี่
เพิ่นให้แล้ว
ลายเซ็นไงนี่ลายเซ็น
อ๋อลายเซ็น นี่ลายเซ็น
นี่ลายเซ็น วันนี้เขาใช้น้ำหอมเสน่ห์รันจวนนะอาจารย์โกยนะ
อาจารย์โกยใช้น้ำหอมเสน่ห์รันจวนด้วย
ใช่ วันนี้ใช้น้ำหอม
ของปู่คำแสนด้วย
ใช่
เปิดจีโท
ของลูกพี่ก็ให้ผมไม่ได้ซักเสื้อผ้าเนาะซักเสื้อ
อาจารย์ ไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลยใช้น้ำหอม <laughs> เสน่ห์รันจวนของปู่คำแสนด้วย
ยายจานยายบอก
โอ
จานของยายอันนี้จานของยายยายก็มาเอายายยายได้แล้วเนาะยาย
้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอาจารย์ ใครมาแล้วใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ด้วยนะครับนี่พิมพ์ตัวนี้เลยนี่พิมพ์เลย
ต้องเขียนให้ไหมยาย
ก็
เขียนให้ไหมเอาเขียนให้ไหม
คนสุรินทร์ทีวีนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ
ต้องเขียนไหม เขียนอยู่
ให้เจ๋งๆเลยวะ
ยังอยู่
ที่ตอนนั้นผมให้เลขอะไรเนาะ
เพิ่นว่าจะได้ก่อย่ายงวดนี้
เลข
บ่
นี้
สาวเพิ่นฝัน
ฝัน
ว่ามันโพ
โอ้เพิ่นฝันว่าให้มาเอาเหล็กน้ำโพน
ที่อาจารย์โกย
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ยจะเรียนไม่ได้
ได้ถือเอาก่อนครับ
เอ้ยเอ้ย
สาธุสาธุสาธุ
ยายเว้ยยายเว้ยตัวเอ้ย
ตอนนี้เพิ่นว่าอันนี้ต้นพระเจ้ามันเด้อก็บ่ได้สังเกต
ได้แล้วได้แล้วได้เลขแล้ว ลาก่อน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการ
ว่ามีต้นผักกระเด้านำโอ้
ก็อันมันมีอยู่บ่ลุงเอ้ย
เหยียบเลขของอาจารย์โกยคือไว้ใต้เขียงแล้วแกเอามีดสับเข้าไป
นี่คือเพิ่นว่ามีต้นพระเจ้าอ้อม
อันนี้
ในบ้านแก
บ่
ต้นไม้ใหญ่อยู่เพิ่นว่า
ต้องไปเหยียบไว้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวจะตามไป
อันพระเจ้าหันเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ
จะไปดูเลย
อืม
อกกับลูกสาวลูกสาวบ่เคยอันนี้
ครับนี่เลย ครับ
เหยียบอาจารย์ปูนะ
บ่
พระเจ้า
ลูกสาวบ่เคยเสือจักเทื่อเทื่อนี้ลูกสาวเสือเลยลูกสาวฝันเห็น
บ่เขาว่าแต่ไปทางอื่นหรือแต่เขาผันงู
บ่
ที่นั่นเพิ่นอยู่โต๊ะ
คนนี่แล้วต้นแห้ง
เพิ่นว่าอันนี้ต้นพระเจ้าเด้อเด้ออ้อมมีต้นไม้ใหญ่อยู่เพิ่นว่าพระโพนเพิ่นให้
โอ้ โอ้ กระโพ
พระหังเพิ่นว่า
ครับกระโพดนี่เลยที่สนายาย
ก็นั่งว่าเว้าก็นั่งว่าบางอย่างมันต้นพระเจ้าก็มันมีต้นพระเจ้าอยู่
อืม นี่ก็มีต้นกระเดาจริงๆก็ยายนี่นี่ไงต้นกระเดานี่
ก็นี่
ดีๆครับ
ต้นนี้ก็ต้นยังใหญ่นี่
เขามาเก็บค่าศพ
ต้นนี้ยังตกนะ
ต้นขนวน
ต้นขนวนใหญ่
อืม
เขามาเก็บค่า
ต้นขนวนใหญ่ก็ต้นกระเด้า
จำได้
เออคนว่าของที่
บ่
เขาข้าง แต่ลูกสาวมันบ่เคยบ้านนี่จักเทื่อจังได๋เพิ่นก็ฮู้
บ่
เขาบอกเขาไม่รู้
เอายายนี่ยกมือสาธุ
เขามาเก็บค่าศพ เอาเลข
ให้อันนั้น
ที่เขาให้อยู่ผมจำไม่ได้
อันนั้น
จ้า
เพื่อนเนี่ยสาธุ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 
คุณพระคุณเจ้าก็ได้เจ้าคือเจ้าข้าง
ครับ
เจ้าคือของรักสมรักษาปูนาแต่จริงๆเรื่องงานเอ้ยเกิดมาก็ได้ไม่ได้ข้างใหม่ๆนะจ้า
ให้เจ๋งๆเรื่องงวดนี่ ให้ซาให้ลือ
ถูกเด้อ
ยายบ่ถอดหมวกดิเขาสิบ่เห็นหน้ายายติ
ยายเอ้ย
เออยายถอดหมวกเนี่ย นบอันน่ะ
รุม
เอาใหม่ยายเอาใหม่
ออกมารุม
เอาใหม่ยาย
ออกมา
เออสาธุเนาะยายเนาะเอา
มาสักตัวดิ
สาธุสาธุ
ออกมาสักตัวนึง
ขอให้
ถูกให้มาให้เราเลือดเจ้าคือเจ้าข้าง
แม่น อืม
คุณพระคุณเจ้าก็ได้
เออ
เจ้าแสงก็วิ่งก็ขึ้น
เออ
รับแม่เด้อ
ให้งานนั่น
เออ
มาเขาก็พันอีกแง่มือแรง
มือแรง
ซื้อหลายเด้อจ้า
ครับ สาธุ
เทศนะ
สาธุอ่ะขอให้มันหมาเนาะยายเนาะ ให้เลขตัวใด
นี่เด้อเลขตัวนี้เด้อ
โอ้เลขตัวนี้เลยบ่ยาย
ตัวนี้เพิ่นให้เจ็ดเก้า
79
กับสี่สี่นี่
บ่
เออเพิ่นให้ได้อยู่เพิ่นว่า
โอ้สิให้ออกอยู่
นี่ให้มันออกแค่ของเพิ่น
อืม
เจ้าของกับลูกสาวกับพันดีอยู่
ครับ
ลูกสาวพันว่าให้มาอันมันมีต้นขนวนไงแล้วก็อันพระกระเจ้าอ้อมโพนอยู่เมื่อคืนเพิ่นไม่เข้าความพันดูเพิ่นว่าพระหันเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็บอกอีกว่า
มันก็มีอยู่ 3ต้นนำตัวนี้
ก็มีแต่ต้นนี้เนาะ
ต้นแต่ต้นกระเด้าต้น อีหยังก่อนนี่ใหญ่ๆ
ก็บ่ได้สังเกตอีมันพันเมื่อคืน
บ่ อืม
เพิ่นว่าหันเด้อเพิ่นว่ามีต้นพระเจ้ากับต้นขนวนไงเพิ่นว่า
ก็บอกให้มาเอาที่นี่
เพิ่นบอกลูกสาวคุณ
ในฝัน
นั่นแหละเนี่ยฝันน่ะ
นั่นพันลูกสาวของอีน่ะ
ก็ให้
ครับ
ผลมาแล้ว
อืมอ่ะสาธุสาธุ
ผลมาแล้วไปโอเค
ไปยาย
สาธุอ่ะยาย
ครับ
ไป
ไปอ่ะยายขอบคุณหลายสาธุสาธุ
ผลมาแล้วผลมาแล้ว ไป
อ่ะมันหมานเด้อยายเด้อ
จ้าโอ้ย
สาธุสาธุ อืม
อัน
เพิ่นว่าก็ไปบ่อื่นก็เพิ่นมาตุกขนวนไง
บ่มาเอาหมองนี่แหละ
บ่มาตรงนี้แหละเออเอ้า
นี่นางล่ำก็มีพร้อม
เออ
มีนางล่ำให้โอ้ยสุดยอดแล้ว
ก็ใช่ก็ได้
โอ้นี่ต้นบักกะเดารอบมิลีเนาะ
โอ้
โอ้ยงาเอ้ยยากันเด้อทุกคนอยู่กับยากันเด้อให้ร่ำให้รวยเด้องาเอ้ยจ้าถูกหาขังดีๆเด้องา
สาธุลาเด้อ
จ้าถูก งากัน
ล่าละบ่ยาย
งากัน
ยายล่าแล้วก็ผมก็สิได้ล่าคือกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับFC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามก็ใครยังไม่พิมพ์สาธุก็พิมพ์สาธุให้ด้วยนะครับผม ขอให้คุณผู้ชมนะครับชมคลิปนี้ก็ร่ำรวยกันสุขคนครับถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันสุขคนกันแล้วกันครับผม เอารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะยายเนาะ2 ตัว3 ตัวตรงๆเลย เจ๋งๆ ครับผมรวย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 ครับ สาธุสาธุ